ตัวนี้ก็เป็นเม็ดที่ แกะออกมาแล้วนะครับนี่ เก็บปอเทืองครับใช้มือรูดแบบนี้แหละครับ รูดเอาครับ ไม่ได้จ้างใครครับเพราะว่าเขาเอาวันละ300มันได้ นี่ครับได้แค่นี้ <laughs> มีกระจิ้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ KCTV คนทุนน้อยทำเกษตรครับวิดีโอนี้ครับเราจะพามาดู เม็ดปอเทืองต้นปอเทืองที่ได้ปลูกไว้นะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้เมื่อ ประมาณ4เดือนที่แล้วไม่ประมาณนะครับ4เดือนที่แล้วนะครับก็จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ที่เห็นนี่นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นประมาณ2เดือนก็จะ เป็นต้น ใหญ่ประมาณนี้แล้วก็มีดอกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมา เก็บ ผลของปอเทืองนะครับ ผลของปอเทืองก็มีลักษณะประมาณนี้แหละครับนี่ข้างในก็จะเป็น เม็ดมีเม็ดนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี่ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งอยู่นี่ครับ นี่ได้ยินเสียงนะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณ4เดือนแล้วนะครับนี่ เม็ดข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็จะเอามาเหยียบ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 แล้วก็ได้ ประมาณ อย่างนี้นะครับนี่คือลักษณะของเม็ดปอเทืองที่ไปเก็บมาครับ ตอนแรกผมก็ใช้เคียวนี่ครับเคียวเก่าๆนี่แหละครับใช้วิธีการ เกี่ยวมือครับต้นปอเทืองนะครับผมก็จะใช้เคียว เกี่ยวนะครับนี่คือเกี่ยวไม่เกี่ยวข้าวนะครับ ผมก็เกี่ยวมาแบบนี้แหละตอนแรกครับนี่ ผมก็เกี่ยวดึงปุ๊ดมาอย่างนี้เหมือนเกี่ยวข้าวเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นเม็ดนะครับผมก็เลย ใช้วิธีการรูดครับ ปืดมาแบบนี้เลย นี่ก็จะได้แบบนี้มา แล้วก็มาตากไว้ตรงลานบ้านอย่างนี้ แบบนี้ครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับพามาดูลักษณะของเมล็ดปอเทืองแล้วก็การเก็บปอเทืองของผมนะครับที่ปลูกไว้เมื่อ4เดือนที่แล้วสำหรับวิดีโอนี้ครับก็ขอบคุณครับที่ ติดตามชมครับ <laughs> KCTV คนทุนน้อยน้อยครับ ทำเกษตรครับนู้นครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับนี่มาเก็บแต่เช้าเลยนะครับวันนี้อากาศสดใสจะชื่นแจ่มใสครับปลอดจากฝุ่น PM 2.5 แล้วก็